อัน
ครับ
วันนี้หนูมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง
ว่าเรื่องอะไร
คือว่ามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาจัดงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าคืนคนดีสู่สังคมที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
อ๋อ
แล้วเหมือนว่าแบบก่อนออกเนี่ยเขาก็ต้องตรวจก่อน
ต้องพบหมอว่า
ใช่ต้องพบหมอก่อน แล้วเหมือนว่าคนที่มาทีหลังอะค่ะเขาได้ออกก่อน
เหรออ้าว
ซึ่งคนที่อยู่มานานกว่าเนี่ยเขาก็เลยงงว่า
สงสัยงง
ใช่ค่ะเขาก็เลยสงสัยว่าเอ้าทำไมกูอยู่มานานกว่าแต่กูได้ออกทีหลังเขาก็เลยเรียกคนที่ออกก่อนเนี่ยมาถามว่าทำไมเองได้ออกก่อนข้าวะเขาเลยบอกว่า ก็ไม่เห็นจะยากเลย หมอถามอะไร ก็ตอบความจริงเข้าไปเขาชี้จมูกก็บอกจมูกเขาชี้ตาก็บอกตาเขาชี้แขนก็บอกแขน ไม่เห็นจะยากเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกระเพาะ
แสดงว่ามันก็ไปหา